ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดหนักคิดมากคิดเยอะมีเรื่องกังวลใจนะคะ หลายๆคนอยากจะไปบวชนะคะ อยากจะไปจำศีลนะคะ ไปทำสมาธิคุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล หลายๆคนกำลังรอเงินก้อน มีโอกาสได้เงิน คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองและก็คนในบ้าน หลายคนมีโอกาสได้ไปงานขาวดำระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนกำลังจะไปศึกษาข้อมูลอะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติม อยากจะไปเรียนนะคะ อยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะคะ เข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีส้มนะคะ สีเหลือง สีส้มแล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 172 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ